มื้อนี้มาเลาะไฮ่เลาะนา เบิ่งข้าว เลาะไปเลาะมากัน มันอิหยังขาวๆ บุพี่น้อง ไปเบิ่งใกล้ๆ กัน อิหยังขาวๆ เบิ่งใกล้ๆ กันนะ มันอิหยัง
แก่แล้วสิ
ป๊าดโธ่ แม่นอีหลีตัวนี้พี่น้อง มาเบิ่งดูบาดเฮ็ดจั่งใดบาดนี้ ความสิเป็นยายแล้ว บ่ได้มาเลาะเบิ่งจักเทื่อ สิได้เอายายเมือนำตัวนี้ เบิ่งเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อบาด มาเก็บซอยข่อยเด้อพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดบาดข่อยจั่งสิเก็บแล้วบาดนี้ มื้อนี้สิบ่ได้นั่งเฝ้ากอไผ่อยู่นี่ติพี่น้อง บาดนี้ เบิ่งเด้อพุ่น บ่แม่นน้อยๆ เด้พี่น้อง เฮ้ๆ เบิ่งนะพุ่น เบิ่งนะ ลูกข่อยก็คือสิเก็บซอยบ่ได้ดอกนี่ สงสัยสิยำซอยวะ อย่าเข้าไปลูก ออกมา เห็ดแม่สิมุ่น แม่สิเก็บไปหมกสู่กิน ออกมาลูก ออกมา มันเจ้าของเฮ็ดซอยบ่เป็น ออกมาพุ่นนะ เบิ่งนะ เป็นยายหมดแล้ว มาเด้อ มาเด้อ มาเก็บเห็ดซอยนะพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ พุ่น พุ่นนะ อ้อมกอไผ่ไปทางพุ่นอีก โอ้ย จั่งใดล่ะบาดนี้ สิเก็บแล้วมื้อนี้ บ่ได้เอากอไผ่อยู่นี่หมดมื้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ พุ่นนะ เบิ่งนะ เบิ่งนะ เบิ่งดูบาด ว่าสิมาพ้อจนว่าเป็นยายหมดล่ะ พุ่นน่ะ พุ่น ทางพุ่น เบิ่งนั่นล่ะ พุ่น โอ้ มันกระตกใส่มันคือ มาเด้อ มาเด้อ
เห็ดปวกของแท้ มีปวกพร้อม
มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาเก็บเห็ดปวกซอยกัน มาเด้อ ไปยำของแม่หมดเด้อลูก มาเด้อ มาเด้อ ไปยำของแม่ มา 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 พุ่นเบิ่งเด้อพุ่น มาเด้อ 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 นี่เบิ่งนะ
ก้อน ก้อนนี่
มาเด้อ มาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย พุ่น พุ่นละ เบิ่งนะ พุ่น สาธุ
อ้อมกอไผ่
สิบ่ได้นั่งเฝ้าอยู่นี่หมดมื้อจนค่ำเสียบัด เก็บเห็ด <laughs> เราก็แฮงเป็นยายแล้ว
อ้อมกอไผ่แฮงหลายครับ เป็นสั้น
ท่านทั่วท่านได้หมด เป็นไลฟ์สดไปไหม
ไม่
น้องมาเก็บ มาเก็บ มาเก็บยายซอยข่อยแหน่นี่ ข่อยมาพ้อตอนลาวเป็นยาย เบิ่งดูบาด อ้อมกอไผ่อยู่บาด มาเด้อ มาเด้อ พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มาเก็บซอยแหน่นี่ เก็บบ่ไหวเด้นี่ ฝนก็ตกค่ำมื้อคืน เขาตื้มกันเลยบาด มื้อวานข้าแต่ไปลัดน้ำลัดปลาอยู่ ขึ้นมาทางพี้เห็ดละเกิดบัดนี้ เกิดจนว่าเฒ่าหมด เบิ่งแหน่ จั่งใด๋ก็สิเก็บแล้วมื้อนี้ โอ้ย เก็บยุ่มเดียวหนึ่ง เกิดอ้อมนาอยู่พี่น้อง ปีนี้ฝนดีเกิดหลายคัก เด้อพี่น้องมาเก็บไปหมกซอยกันเด้อ ตัวไปเก็บเห็ดกันเด้อบัดเด้อ
อยู่ละ
ถ้าสิเฒ่าหมดนี่จากแล้ว
พี่ นี่เราเลาะน้ำดิ ขึ้นมือ เออ ขึ้นเลาะน้ำ เป็นทางอยู่นะ เงาอยู่ เงาให้
เพิ่น แนวใส่พุ่นเด้ปีนั้น
เป็นตาเพิ่นแล้ว
ปีนั้นเนาะ
เพิ่น
โอ้ย นี่ นี่ซุมหนึ่ง โอ้ย พุ่นพ่อพุ่นอยู่ในน้ำ
ในน้ำก็มีติ ว่ามันเกิดหยังในน้ำ
ฮะ
ปีเฮาไต่เฮาเก็บมันขึ้นอยู่พุ่นนะ
จำบ่ได้แล้ว
กับอีไม้แหม ปีดำนาให้มันทางแหม เอาหยังใส่กับเต็ม เอาหยังใส่กับเต็มนะ